อ่ะ ต่อไปแคปรัฐบาลค่ะลูกค้าจ๋าแคปรัฐบาล ต่อไปแคปรัฐบาลค่ะแคปรัฐบาล แคปรัฐบาลนะคะแคปรัฐบาลนะคะ แคปรัฐบาลนะคะ ใครแคปรัฐบาลแล้วพิมพ์แคปไทยค่ะ ใครแคปรัฐบาลแล้วกด9ใครแคปรัฐบาลแล้วกด9ให้หน่อยค่ะ ใครแคปรัฐบาลแล้วกด9ให้หน่อย ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วกด9ให้หนึ่งหน่อยนะคะ ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วกด9ให้หนึ่งหน่อย ได้ยินบอ ไปตอนไหนอะ ไปตอนไหนอะพี่เล่นที่ไหนวันนี้
แถว เสด็จมาไทยเลย
อ๋อ อะ โอ้โห ฮะ ไม่แค่ จำชื่อฟังชื่อแล้วแบบใจไม่ดีชีวก บ้านชีวก เกลียดตัวเองขอน้ำกินหน่อยค่ะ ใครแคปแล้วกด9ให้หน่อยจ้ะ
ชีวกไป